สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำเหรียญโปรยทานทรงดอกกระเจี๊ยบนะคะ สำหรับเหรียญโปรยทานลอตเตอรี่ ลักษณะแบบดอกกระเจี๊ยบนะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับการทำดอกกระเจี๊ยบนะคะ เราจะต้องใช้ลอตเตอรี่ทั้งหมด2ใบนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องนำลอตเตอรี่มาต่อกันนะคะ โดยการที่เราต่อนั้น แป้งก็จะใช้เป็น เทปกาวใสนะคะ เราจะแปะยึดเขาติดกันเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็พับลอตเตอรี่ให้เป็นมุมสามเหลี่ยมนะคะ จากนั้นเราก็พับครึ่งอีกทีค่ะ จากนั้นเราก็จะหักตรงมุมกลางนะคะ เพื่อพับลอตเตอรี่ไปอีกด้านหนึ่งค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็ ต้องรีดเขาให้สนิทนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราพับหักมุมเข้าไปแล้วนะคะ เราก็ จะพับลอตเตอรี่ขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นไปตรงมุมบนนะคะ ทำให้ครบทั้งสองด้านเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็กางลอตเตอรี่ออกอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็พับให้เขาแนบติดกันเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ พับมุมสามเหลี่ยมลงมาเลยนะคะ พับทั้งสองข้างเลยนะคะ โดยให้ที่ปลายลอตเตอรี่ด้านล่างนะคะ เกยกันนิดนึงนะคะ ทำให้ครบทั้งสองด้านเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ตรงมุมที่ลอตเตอรี่เกยกันนะคะ แป้งก็จะใช้ เขายึดติดกันด้วยกาวลาเท็กซ์นะคะ แต้มไปนิดเดียวนะคะ เราก็เอาลอตเตอรี่ตรงที่เราเกยไว้นะคะ แปะไปเลยค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ตรงมุมด้านล่างนะคะ เราก็จะต้อง พับรีดหักให้เขามีรอยนะคะ แล้วก็กางอีกด้านหนึ่งออกนะคะ แล้วก็พับหักให้เขามีรอยเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะกางตรงที่เราพับไว้นะคะ ออกเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงมุมที่เราพับ หักเมื่อกี้ก็จะทำให้เขา มีฐานสี่เหลี่ยมนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ จะได้เป็นทรงฐานของดอก กระเจี๊ยบแล้วนะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็สามารถใส่เหรียญไปได้เลยค่ะนะคะ ใส่เหรียญโปรยทานไปเลยค่ะ เขาจะมีช่องใส่ไว้นะคะ ไม่หลุดด้วยค่ะ แต่เพื่อความแน่ใจในการที่เราเอาไปใช้โปรยทานนะคะ แป้งก็จะ ยึดเขาด้วยเทปกาวใสอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เช็คดูว่าเหรียญโปรยทานของเราก็ไม่หล่นร่วงออกมานะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ค่อยๆคลี่กลีบแต่ละด้านของเขาออกมาเลยค่ะ ค่อยๆกางกลีบออกมาเลยนะคะ เราก็จะดัดให้เขา มีความโค้งนิดนึงนะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็ต้องเบามือนิดนึงนะคะ เมื่อครบ4กลีบแล้วนะคะ เราก็ ตกแต่ง กลีบดอกกระเจี๊ยบของเราให้ได้ทรงนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเหรียญโปรยทาน ทรงดอกกระเจี๊ยบนะคะ สวยงามน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆลองทำตามกันดูนะคะ ฝากกดติดตามช่อง pang108 idea ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ